สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดเลโก้กล่องนี้เล่นกันนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นเซตเลโก้ที่เหมาะกับเด็กตั้งแต่อายุ หกถึงสิบสอง ขวบนะคะ แล้วก็ทั้งเซตนี้มีด้วยกันทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ชิ้น ความพิเศษของเซตนี้เนี่ยจะอยู่ตรงที่เขาเป็น three in one นะคะ คือสามารถนำเลโก้ทุกชิ้นส่วนในนี้มาประกอบเป็น สาม รูปแบบด้วยกันก็คือเฮลิคอปเตอร์ เครื่องบิน แล้วก็เรือนะคะ เดี๋ยวให้ดูรูปนิดนึงดีกว่าว่าประกอบ ตัวเครื่องบินกับเรือออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไง และเดี๋ยววันนี้เราจะมาประกอบเป็นเฮลิคอปเตอร์เล่นกันค่ะ ในกล่องนะคะเขาก็จะประกอบไปด้วย instruction คู่มือในการประกอบของแต่ละอันนะคะ ก็ถือว่าเป็นเซตที่คุ้มค่ามากๆเลย ซื้อกล่องเดียวสามารถประกอบได้ถึง สาม แบบด้วยกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบตัวเฮลิคอปเตอร์กันเลยค่ะ ประกอบเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้ชิ้นส่วนที่เป็นพวกอุปกรณ์สำรองเขาให้ไว้เผื่อทำหายเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มาดูหน้าตาของเฮลิคอปเตอร์กันเลย นี่ก็เป็นมุมจากด้านบนนะคะ แล้วก็ใบพัดก็หมุนได้ ทั้งตัวใบพัดด้านบน แล้วก็ ข้างๆตรงนี้ด้วย นะ นี่ก็เป็นแบบนี้ดูกันให้ชัดๆขนาดก็น่าจะประมาณ หกถึงเจ็ด นิ้วได้นะคะ เต็มฝ่ามือพอดีแบบนี้ หรืออาจจะ แปด นิ้ว เออ ขนาดกำลังดี แบบนี้ด้านล่างมีล้อ นะคะ แล้วก็มี เอ่อ ไอ้แบบเนี้ยไม่รู้ว่าจะใช้ภาษาว่าอะไรเหมือนกันโทษที แล้วก็เขามากับอันนี้ด้วย ที่จะเป็นแบบกล่องสัมภาระใส่ของเวลาออกไปช่วยเหลือคนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มันสามารถเปิดออกได้แบบนี้ด้วย นี่เราก็สามารถ pretend ได้ว่าจะเก็บอะไรข้างในนะ จะเก็บพวกอุปกรณ์ที่พวกตัวต่อเลโก้ที่เขาให้เกินมาก็ได้ นี่ มันก็เป็นช่องเล็กๆ แบบนี้ ใส่ได้ สามสี่ ชิ้น อ่ะ เต็มละ ก็ปิดเข้าไปแบบนี้นะคะ มีไฟสัญญาณไฟเขียว ไฟแดงตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นชุดเลโก้ที่คุ้มค่ามากเลยนะคะ ซื้อชุดเดียวแต่ว่าสามารถนำมาดัดแปลงเล่นได้ถึง สาม รูปแบบด้วยกัน สำหรับใครที่อยากจะสนใจอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์เลโก้ชุดนี้นะคะ ไปติดตามได้ที่ Facebook Tk Sasitorn นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าทุกๆวันเสาร์วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ